พี่ต้องพูดเรื่องหน้าที่ของคำ ให้ทุกคนเล็งคำว่า kicking นะครับ ถ้าผมเขียน I am kicking a dog ผมถามว่า kicking เนี่ย ทำหน้าที่เป็นอะไรในประโยค เป็นอะไรครับ เป็น verb ใช่แล้ว ถ้าผม เป็น the man
มีปัญหาครับ
แป๊บแป๊บ kicking a dog runs ผมถามว่า kicking ตัวนี้ ทำหน้าที่เป็นอะไร
ขยายครับ
อย่าไส้ใช่ไหม
ยัดไส้ครับ
อย่าไส้ใช่ไหมขยายขยายขยาย อย่างนี้ถูกไหม เพราะฉะนั้น ถ้าถามว่า kicking คือคำ หน้าที่ทำหน้าที่พี่แป้ง kicking เป็นคำประเภทอะไร ตอบไม่ได้ผมตอบไม่ได้ครับ ไม่มีใครตอบได้แน่ โอเคป่ะต้อง ดูในประโยค ว่ามึงเป็นอะไรอยู่นะตอนนี้ ถ้าตัด ชึบออกมาเลยเหลือแค่ kicking อย่างเดียวเนี่ย หนึ่งผมฟันธงไม่ได้ สองผมอาจจะประมาณได้ มันอาจจะเป็น verb มันอาจจะเป็นตัวขยายอาจจะเป็น adjective อาจจะเป็น ยัดไส้อาจจะเป็นอะไร ประมาณได้ โอเคป่ะ โอเครู้แค่ว่ามันไม่น่าจะใช่ adverb รู้แค่นี้ ในการยัดไส้เนี่ยณตอนนี้เนี่ยในการใส่ส่วนขยายเนี่ยณตอนนี้เนี่ย พี่ให้ไป3คำ <coughs> ได้แก่ who which that นะครับ ประมาณว่านะครับประมาณว่าถ้าเขียนเป็น format นะครับก็คือ subject แล้วอุ้ย ก็คือ subject แล้วก็ในนี้เนี่ยต้องเลือกไม่ who ก็ which ก็ that โอเคครับแป๊บนะครับแล้วก็เราก็เข้า format ไปถูกไหมแล้วก็ค่อย verb โบนัสถามว่า มีคำเชื่อมอื่นอีกไหม ถูกไหม ซึ่งทุกคนก็มีถูกป่ะทุกคนก็บอกมีแต่พี่แป้งมึงเอาไปแค่นี้ก่อน ใช่ไหม มีไหมมีเช่น ถ้าเป็นสถานที่ใช้ where มาแล้วมา มีอะไรอีก อะไรนะ whom เอามา whom เอา whose อะไรอีก what why คือสรุป สิ่งที่เหมือนกันเนี่ยคืออะไร WH WH ถูกปะ สรุปแล้วคำที่เป็นคำถามนะครับ WH ใช้ได้หมด ใช้ได้หมดแต่ใช้ให้ถูกใช้ให้ถูกเรื่อง ถ้าใช้ where ก็คือน่าจะใช้กับสถานที่ โอเคนะ ถ้างั้นแล้ว ทำไมพี่แบงค์ให้แค่นี้ ให้แค่นี้เนี่ยรอดตาย สบายมากรอดตายอย่างสบายสบาย ถ้าใช้ ตัวอื่นๆ ถ้าใช้ตัวอื่นๆดูดีๆนะ ในนี้ จะต้องเป็น subject verb ถ้าอี3ตัวนี้ ในนี้เจอ verb เลย ผมขึ้น the man the man ผู้ชายคนที่ ยืน ผู้ชายคนที่ยืน ผมหลังจากคำว่าคนที่เนี่ย ผมจะเจอคำว่ายืนใช่ไหม ใช่ไหม stand สรุปแล้วผมเจอ verb หรือผมเจอ subject verb เจอ verb ผมใช้อะไร ผมจะใช้ who โอเคแต่ถ้า ผมเปลี่ยนเป็น ผู้ชายคนที่ฉันรู้จัก นี่ผมเจอ subject verb อยู่ในยัดไส้ใช่ไหม ผมเจอ subject verb อยู่ในยัดไส้ปั๊บผมต้องเปลี่ยนเป็น whom จึงจะถูก มีตัวอย่างหนึ่งอ่ะที่มันเป็น who I know เนี่ยแหละแต่ผมก็ยังจะใช้ who I know อยู่ ซึ่งผมก็รู้ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ โอเคแต่อยากให้ทุกคนมั่นใจว่าเนี่ยมันไปอย่างนี้ก่อน โอเคส่วนการใช้ whom การใช้ where จะเข้าข้อกำหนดที่มันเพิ่มเข้ามา ผมจึงขอเปิดด้วย3ตัว ขอให้แยกเป็นแค่อดีตปัจจุบันไม่ใช่แยกเป็นคน ไม่ใช่คนแค่นี้ก่อน step ที่1 step ที่2แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเรื่อง where เรื่อง what เรื่องอะไรณปัจจุบันเนี้ยถ้าเป็นสถานที่ผมก็ให้ใช้ which ถูกไหม ถ้าสถานที่คุณจะใช้ where คุณก็ต้องข้างหลังเนี่ยจะต้องมี subject verb เช่น <coughs> เช่น the place ข้างหลังเนี่ย the place สถานที่ที่ฉันอยากไป สถานที่ที่ฉันอยากไป ลองวิเคราะห์ดูดีๆ สถานที่ที่ฉันอยากไป ในไส้เนี่ยจะกลายเป็น I want to go ถูกปะมี subject verb ไหม อย่างเงี้ยควรถ้าจะใช้ where ก็ได้แล้ว โอเคป่ะ อย่างนี้ใช้ where ได้ แต่ถ้าเป็น the place where is สถานที่ที่ถูกสร้างอะสถานที่ที่ถูกสร้างนะ B U I L อ้าวดูนะครับ ปัญหาของการใช้ where อันเนี้ยถามว่าอันเนี้ย where เนี่ยไปขยายสถานที่ก็ตามที่โบนัสบอกตามที่ทุกคนรู้ได้ไหมอ่ะได้ แต่ข้างหลังมันไม่ได้ เพราะถ้าใช้ where ถ้าใช้นอกจาก who which that แล้วเนี่ย นอกจาก who which that ตัวบนเนี่ย ถ้าใช้อีตัว wh ตัวอื่นเนี่ย จะต้องเป็น subject verb ไอ้นี่มี subject verb ไหมอ่ะ เออ ใช้ where ไม่ได้ The reason เหตุผล อย่างเงี้ย ถ้าเป็นเหตุผลเนี่ย ผมก็จะใช้ why I talk to you อย่างเงี้ย why I talk ก็ว่าไป ข้างหลังเนี่ยผมมี subject verb ได้แล้ว โอเคป่ะ แต่ถ้าเป็น the reason ถ้าผมใช้ which ผมก็จะกลายเป็น verb เลย โอเคไหม นอกเหนือสรุปนอกเหนือจาก who which that ปั๊บเนี่ยจะต้องมี subject verb เก็ตยัง มานี้นะ ประเด็นของแฮมคือคำนี้ ถูกป่ะอธิบายแบบที่หนึ่งนี่ก็คือประโยคยัดไส้ธรรมดาธรรมดา ประโยคที่มีส่วนขยายธรรมดาธรรมดาประโยคหนึ่งใช่ไหมครับ ตัวที่เป็น subject ก็คือคำนี้ ตัวที่เป็น verb ก็คือคำนี้เห็นนะครับ ในวงเล็บก็คือส่วนขยายที่ไปขยายคำนี้ ประเด็นคือมันเอา for which มา มันเอา of which มันเอา preposition แล้วค่อย which โอเคปะง่ายที่สุด อธิบายแบบสั้นที่สุด ปัญญาอ่อนที่สุดก็คือ preposition นี่คือ preposition นะครับ pp แล้วนี่ก็คือ which prep which คือ which ธรรมดาธรรมดา prep เนี่ยจะต้องมากับ which ไม่มี prep บวก who ไม่มี whom prep prep where อะไรพวกนี้ ไม่ใช่ ถ้า prep จะกลายเป็น which ทันที อธิบายโดยเบื้องต้นในวงเล็บก็คือยัดไส้ ธรรมดาธรรมดา ถามว่าลดรูปได้ไหมก็อยากจะลดก็ลดไป แต่ถ้างั้นไอ้คำว่า for which คืออะไร แล้วมันไม่เหมือนกับ that ยังไง เอ๊ะ I look นี่แปลว่าอะไร มองมองเฉยๆถูกป่ะ ถ้า I look นี่มองเฉยๆใช่ไหม ถ้ามองหาค้นหา look for จริงๆจริงๆประโยคสีแดงเนี่ย ผมต้องเขียน I look for ถูกไหม ถูกป่ะ มันถึงจะแปลว่ามองหา ค้นหา ใช่ป่ะ สังเกตไหม ถ้าเป็นสีแดงเนี่ย เป็นประโยคที่เลเวลพวกเราเขียน สีน้ำเงินเนี่ย พัฒนามาจากสีแดง
ผมยังไม่กล้าเขียน
สีน้ำเงินไม่กล้าเขียนหรอก ถ้างั้นเกิดอะไรขึ้นกับสีแดง สีแดงผิดยังไง คืองี้ ไอ้คำว่า for เนี่ย มันคือ preposition ใช่ไหม for คือ preposition ใช่ไหม ทุกคนรู้จัก preposition ใช่ไหม พอมึงเรียกว่า preposition มึงน็อก มึงล็อก ล็อกความรู้ มึงล็อกความรู้ไปเลย prepo จริง ๆ แล้ว เอ๊ะ prepo นี่เขียนไง P R E P O มันควรจะอ่านว่า preposition ไหมมึงดูดีๆดิ มันคืออะไร preposition ไม่ใช่ prepo preposition pre แปลว่าอะไร แล้วตอนเนี้ยถ้าเป็นสีแดงเนี่ยคำว่า for ซึ่งเป็น prepo มึงอยู่ข้างหลังของ unit ถูกป่ะพอมึงอยู่ข้างหลังของ unit ปั๊บ พวก grammarian ชั้นเทพเนี่ยเขาจะบอก เฮ้ย มึงอะเอา preposition มาไว้ข้างหลัง preposition ต้องอยู่ข้างหน้าสิวะ เขาบอกได้ไม่มีปัญหาจึงย้าย for ไปอยู่ข้างหน้านี้เลย และก็จะกลายเป็น for that ไม่ได้ต้องกลายเป็น for which ทันที จึงออกมาเป็น of which in which at which เก็ตไหม ถ้าจะจบ unit จบหน่วยใดด้วย prepo เนี่ยคือ prepo เนี่ยเขาไม่ให้จบด้วย prepo ให้ดัดไปอยู่ที่อื่นซะ เก็ตปะ โอเค
ผมตอนนี้ผม
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวนะ ประโยคนี้ ประกอบขึ้นจากกี่ unit เนี่ย ประโยคนี้ มี ผมให้สีใหม่เลย
ครับ
มี1 unit
ครับ
มี ส่วนขยายเป็น unit ที่2
ครับ work
แล้วก็มี verb
ครับ
แล้วก็มี in the dictionary
ครับ
ลองมาทำนี้นะครับ ไฟ ที่ ฉัน เปิด ถูกปิด โดย เพื่อน ของ ฉัน ไฟที่ฉันเปิดถูกปิดโดยเพื่อนของฉันอย่าเพิ่ง บนกระดานอย่างเดียว ไฟที่ฉันเปิดถูกปิดโดยเพื่อนของฉันวิเคราะห์กันก่อนใส่ unit กันก่อน unit แรก โอเค unit ที่2แล้วก็ ถูกปิดแล้วก็โดยเพื่อนของฉัน นี่กูยังใจดีนะไม่ใช่มาคนท่องคนที่อะไรอีกนะ เพื่อนของฉันคนที่
มันติดกับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่บ้าน
ซึ่งบ้านอยู่ที่
สกลนคร
ซึ่งเป็นจังหวัดที่ยังไม่มีผู้ป่วยโรคที่กำลังระบาดอยู่ในเอาป่วยนั่นแหละ
รัฐบาลกำลังกังวล
ยัดไส้เชิญ อ้าว unit แรกไฟทำหน้าที่เป็นอะไร
ประธาน
นี่เป็นขยายใช่ไหม
ครับ
อยู่นี้ถูกไหม verb คือนี่ใช่ไหม โอเคนะ subject verb ครบ มา ทำทีละ unit พี่ครับภาษาอังกฤษ ทำทีละ หน่วย ทีละหน่วยไป โอเคป่ะ พี่อยากจะบอกว่า ทำ unit โดยเพื่อนของฉันก่อนก็ได้ แต่มันก็ <laughs> พวกเราระดับม.6 แล้ว โอเคไหม พวกเรา คือเอาทีละ unit มาต่อกันก็ได้แต่พวกเราก็ทำเรียงเถอะ มา The light คิดให้ดีคิดให้ดีดี
อ๋อเข้าใจละ
คิดให้ดีดี เฮ้ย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 ไม่ close ไม่ close ไม่ open ไม่ close เดี๋ยวตกเปิดนี่อะไรเปิดไฟ ปิดไฟ โอเค on with I turn ทำไม is อะไรครับ อย่างนี้เหรอ ed ตรงไหนตรง off เหรอ อย่างนี้ใช่ไหม by โอ้สบายนะ พอมาอุ้ย turn on on มันเป็น preposition พอ preposition ปุ๊บจะเอามาท้าย unit ได้ยังไง grammarian เขาก็จะบอกโอ้ยมึงเป็น preposition มึงย้ายอยู่ข้างหน้า ก็ได้ ออกมาเป็น ประมาณนี้
แต่ผมก็มีคำถาม
คิดออกเนี่ยมันคือคำนี้ come up with
โอเค
มึงกล้าหรือเปล่า
อ๋อโอเค เอาวิ
โอ้โห
สั่งเวอร์พอแล้ว
นี่คือถามว่า ถ้าถาม grammarian คือ grammarian เนี่ยแปลว่าผู้เชี่ยวชาญผู้ ทางด้าน grammar ผู้ที่ยึดทางด้าน grammar มากๆนะครับ grammarian เนี่ยก็จะบอกว่าเฮ้ยอย่าจบประโยคด้วย preposition
และไอ้ up กับ with ประเด็น
ครับ ก็เป็น2ตัวครับ
ย้ายสองตัว
โอ้โหนี่ไงครับพอย้าย2ตัวปั๊บทุกคนก็จะบอก เฮ้ย เฮ้ย มึงเอางี้จริงเหรอเฮ้ย
มันสิ้นทางแล้ว
เฮ้ย มึงให้กูเขียนว่า the answer
Answer
อ่าฮะ
up with
อ่าฮะมึงเอางี้เลยเหรอ up with
up with
อ่าฮะ อ่าฮะ
I up I come
อ่าฮะกล้าเหรอ
I come up ต้อง with I come with I come up เลย
นี่คือ สิ่งที่ไม่ควร
จะ
ไม่ควรจะ
ทำเยี่ยงนี้
ใช่ไม่ควรจะทำ โอเคไหม
นี่โทษประหาร
ถามว่าถูก grammar ไหมอ่ะถูก grammar ไหมอ่ะ ไม่ถูกไหมก็มึงไม่ให้กูจบ มึงไม่ให้กูจบด้วย prepo กูก็ไม่จบด้วย prepo นี้ไงกูถูกไหม แต่มันเหมือนศรีธนญชัยป่ะเหมือนแบบ รู้จักพวกเรารู้จักศรีธนญชัยอ่ะ
โอ้ครับ
เออคือแบบก็มึงไม่ให้กูทำนี่กูอย่างนี้ไง
แค่ตีควาย
เออคือแบบอย่างเงี้ย ซึ่ง ไม่เอา โอเคไหม คือมันก็ไม่ไหว โอเคนะแต่พี่อยากจะแนะนำ ไม่ต้องแนะนำอ่ะ อันนี้เดี๋ยว ต้องโน้ตไว้ว่า ไม่ควรโอเคป่ะ ไม่ควร อ่ะ เอาประโยคนี้ดีกว่าประโยคนี้เป็นจริงและ อยู่ในขีดความสามารถที่เราทำได้และอยู่ในเรื่องนี้ คือ เพลง ที่ ฉัน ฟัง โอเคนะ ถูก อะไรดี ถูกร้อง โดย เอาโดย นักร้อง ครีมมาดิ1 2 3 the song อ้าว unit นี้มันก็คงไม่มีปัญหา โอเค unit นี้ก็คงตรงกลางไม่มีปัญ unit นี้เดี๋ยวเว้นไว้ก่อน ไปถูกร้องเลย the song ที่ฉันฟัง to which I listen ใช่ไหม เยี่ยม เยี่ยมถูกต้อง เพราะว่าฟังเนี่ยมันคือ listen to เดี๋ยวเข้าใจยังเข้าใจว่าทำไมต้อง to which ไหม
เข้าใจครับ
ถ้าผมจะใส่วงเล็บมันก็อย่างนี้ โอเคป่ะเพราะว่ามันคือ listen to ทุกคนก็บอก ที่ผมยกตัวอย่างคำนี้เนี่ยคือผมต้องการให้เห็นคำว่า to to เนี่ย เป็นหนึ่งใน preposition ถ้าผมถามว่า preposition คืออะไรบ้าง คงไม่มีใครตอบ to เป็น preposition โอเคป่ะทุกคนก็ต้องตอบ in on at under with off อะไรพวกนี้บอกตำแหน่งเป็นคำที่บอกตำแหน่งทั้งหมดคงไม่มีใครตอบคำว่า to เห็นไหม จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ดูนะครับ อันนี้ก็ช่างมันนะครับมันจะอะไรก็ โอเคป่ะ ไอ้ตรงสีแดงเนี่ย ช่างมันนะ คืออันนี้เนี่ย <coughs> เราเรียกมันว่าอะไรนะ article ใช่ป่ะ และนี่คือนามใช่ปะ เราก็มักจะพูดว่าคำนามต้องมี article
ครับ
ใช่ปะคำนามที่เป็นหนึ่งเดียวเราจะมี article แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือก็เหมือนกับเรื่อง who which that นะครับ อ่าฮะ คือถ้าใช้ pronoun ก็จะไม่ต้องมีใช่ไหม แต่ว่าใช่ถ้าเป็น it they ถ้าเป็น they it he เงี้ยก็ไม่ต้องมีแต่ว่า ตอนนี้เราจะใช้คำว่า dog song เนี่ยคือคำนาม the เนี่ยคือ article โอเคป่ะจริงๆแล้วเนี่ย มันคือสไตล์ที่พี่กำลังจะบอกว่ามันก็เหมือน who which that ณตอนนี้พี่ให้ใช้ who which that โอเคไหม แต่จริงๆแล้วเนี่ย สิ่งเนี้ย คำนามเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้จำเป็นว่าต้องมีเฉพาะ article เท่านั้นที่นำหน้า สิ่งที่นำหน้าคำนามจริงๆเนี่ยเราเรียกว่า determiner ตัวย่อ det ก็มึงถามไง <laughs> ก็มึงให้กูไปไง ตัวย่อ det คำที่ ก่อให้เกิด ไม่ต้องมี article เนี่ย det เนี่ยมันรวมถึงอะไรได้บ้างถ้างั้น det มันรวมถึงอะไรได้บ้าง หนึ่งใน det เนี่ยแน่นอน art คืออะไร โอเค สองคือคำที่อยู่ในประเภท เมื่อกี้มึงตอบอะไรวันใช่ไหม ใช่ปะ สองคือจำนวน พอใส่จำนวนปั๊บไม่ต้องมี article ละ ถือว่าเป็นหนึ่งใน det ละ เก็ตป่ะใน det เนี่ยกูขอแค่อันเดียว ไม่ต้องมา ไม่ต้องมาอะแล้วอะ มีอะไรอีกพี่สายก็จะบอกว่า เจ้าของ ความเป็นเจ้าของพอมีความเป็นเจ้าของปุ๊บไม่ต้องมี article โอเค และคำเป็นประเภท this that article เป็นหนึ่งใน เพื่อนของพวกนี้เฉยๆเป็นหนึ่งใน det เฉยๆที่อยากให้เรามองภาษาอังกฤษว่า หนึ่งเนี่ย มันเป็น system เป็นอะไรที่เข้าใจได้ นะครับเป็นอะไรที่เข้าใจและ มีหลักการที่นำไปใช้ ได้กับทุกประโยค โอเคไหมครับไม่ใช่แต่ละประโยคไม่เหมือนกันเลยไม่ใช่ แต่ละประโยคประกอบขึ้นจากสิ่งที่มันเหมือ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 นกัน โอเคไหมมี system ที่รับมันอยู่ system ของ verb ทุกคนก็รู้แล้ว ว่าช่อง 12 นั้นแบบนี้แบบนี้ส่วนขยายก็ต้องแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้น จะเขียน system ไหน ทุกประโยคในโลกนี้ของภาษาอังกฤษ follow ต้องทำตามกฎ นั้นนะกฎที่พวกเรารู้เหมือนกันนะตอนนี้ ถ้าเขาจะเขียนส่วนขยาย แล้วลดรูปเขาก็ต้องใช้กฎเนี่ยที่พวกเรารู้ต้องแบบนี้เขาไม่มีกฎอื่นแล้ว เห็นไหมครับสอง อยากให้มองภาษาอังกฤษเนี่ย เป็น unit เป็นแต่ละส่วน โอเคส่วน subject ส่วน ไหนส่วนไหนส่วนไหนส่วนไหนแบบเหมือนที่พี่ใส่วงเล็บไปอะ มองให้เป็น unit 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 ไป และ handle มันทีละ unit เห็นไหมครับถ้าจะต้องแปลเขียนประโยคภาษาอังกฤษจะต้องแปลก็ทำให้เป็น unit ซะ ถ้าต้องอ่าน text ต้องแงะ text ก็ทำให้เป็น unit ก็เอ้ยอันนี้คือ subject อันนี้คือส่วนขยายมันก็ค่อยๆใส่วงเล็บใส่วงเล็บไป โอเคไหม ทำให้เป็น unit แล้วมันจะ มี system โอเคไหมครับ